I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ลิขิตสวรรค์ 5 เกมสำคัญตัดสินอนาคตเอริกเทนฮากอนาคตของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมกับ Manchester United อาจถูกตัดสินจาก 5 แมตช์สำคัญนะครับ หลังกุนซือชาวดัตช์ตกเป็นข่าวอย่างหนักเตรียมโดนไล่ออกเส้นผลงานสุดย่ำแย่ในช่วงต้นฤดูกาล 2023-2024 โดยเอริกเทนฮากสร้างความหวังให้กับสาวกเลดอาร์มี่หลังเข้ามากุมบังเหียนฤดูกาลแรกด้วยการนำทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพและคว้าโควต้ากลับไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยเหตุผลนี้นะครับทำให้เหล่าแฟนผีทั่วโลกเริ่มคาดหวังว่าในซีซั่นต่อไปทีมรักจะก้าวขึ้นมาท้าทายแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังทุ่มเงินเสริมทัพเต็มที่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแข้งชั้นนำเข้ามาเสริมแกร่งอาทิเช่นเมสันเมาส์อังเดโอนาน่าโซฟิยันอัมราบาตเซคิโอเรกิลอนและลับมุตฮอยลุนแต่ผลงานไม่เป็นดังหวังนะครับเมื่อพวกเขาเก็บได้เพียง 15 คะแนนจาก 10 เกมแรกเท่านั้นส่งผลให้หลังอยู่อันดับที่ 8 ของตารางคะแนนและที่สำคัญนะครับในแมตช์ล่าสุดโดนนิวคาสเซิลบุกมายำคาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยสกอร์ 3-0 ส่งผลให้ทีมปีศาจแดงตกรอบคาราบาวคัพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอริกเทนฮากตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักถ้ายังไม่สามารถนำสโมสรกลับมาเก็บผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้ได้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับมีรายงานจากสื่อหลายสำนักได้อ้างว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งกุนซือฝีมือดีเอาไว้หลายคนแต่คนที่เป็นตัวเก่งเต็งหนึ่งก็คือซินเนดีนซีดานเทรนเนอร์ชาวฝรั่งเศสนะครับหากสโมสรปีศาจแดงตัดสินใจปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งสำหรับอนาคตของเอริกเทนฮากในตอนนี้น่าจะถูกตัดสินจาก 4 นัดที่เหลือนี้นะครับโดยนัดต่อไปจะเล่นเกมลีกปะทะฟูแล่มในช่วงสุดสัปดาห์นี้ตามด้วยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกออกไปเยือน FC โคเปนเฮเกนซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเอาชนะให้ได้นะครับหากพวกเขายังต้องการลุ้นทะลุเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายหลังจากนั้นต้องเจอกับ 2 บิ๊กแมตช์ในลีกปะทะกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกครั้งและกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีฉะนั้นหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถเก็บชัยชนะใน 4 แมตช์ที่ระบุเอาไว้ข้างต้นได้แน่นอนนะครับว่าแรงกดดันมหาศาลจะถาโถมใส่เอริกเทนฮากและอาจทำให้เขาต้องโดนไล่ออกอย่างแน่นอนไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับคาบ้านซ้ำไม่เกรงใจแฟน 5 ข้อแมนยูโดนนิวคาสเซิลถอนแค้นถ้วยคาราบาวครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังโชว์ฟอร์มเลวร้ายอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าในเกมนี้จะได้เล่นในบ้านต่ออีกเกมแต่ไม่วายโดนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคู่ชิงชนะเลิศถ้วยคาราบาวครับซีซั่นก่อนบุกมายำเละ3-0 ในเกมรอบ 4 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา กระเด็นตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายแบบง่ายสิ้นดี เป็นการสานต่อความตกต่ำในซีซั่นนี้อย่างน่าเป็นห่วงแทนอนาคตของเอริกเทนฮากเป็นอย่างยิ่ง 1 ผี rotation บาน drop 3 สตาร์ดังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปลี่ยนทีมมากถึง 7 รายนะครับจากเกมดาร์บี้แมตช์แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้คาลัง 3-0 ในจำนวนนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดส รัสมุสฮอยลุน และมาคัสแรชฟอร์ดหล่นไปนั่งข้างสนามร่วมกับโซฟิยานอัมราบัตคริสเตียนอิริกเซน สกอตแม็กโทมิเน และจอห์นนี่อีแวนขณะที่ราฟาเอลวาลาไม่มีส่วนร่วมในเกมนี้นะครับเนื่องจากป่วยกระนั้นก็ดีปีศาจแดงได้กาซิมิโร่กลับมาฟิตรับบทออกสตาร์ทเป็นกัปตันทีมร่วมกับฮันนิบาลเมสบี้และเมสันเมาส์ขณะที่ 3 ตัวรุกประกอบไปด้วยแอนโทนี อองโตนีมักซิเยาและอเลฮันโดกานาโชในส่วนของแผงหลังเจ้าบ้านส่งวิกตอร์ลินเดเลิฟกลับมาสวมบทเซนเตอร์ร่วมกับแฮร์รี่แม็กควายโดยที่เซกิโอเลกิรอนลงเล่นเป็นแบ็กซ้ายนะครับขณะที่อารอนวานบิสซาก้าหายเดี้ยงมีชื่อนั่งสำรอง 2 ดูบาก้า comeback ลงละครนิวคาสเซิลปรับทัพตามคาดเช่นเดียวกันโดยในเกมนี้ปรับทัพไปถึง 8 รายนะครับจากเกมลีกที่บุกไปเสมอวูฟแฮมตัน2-2 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยในเกมนี้มาตินดูบับก้าถูกส่งลงเฝ้าตะข่ายเป็นเกมแรกของซีซั่นในการ comeback สู่โรงละครแห่งความฝันเนื่องจากเขาเคยถูกปีศาจแดงยืมตัวมาใช้งานนะครับและได้ลงเล่นเกมคาราบาวคัพ 2 นัดที่สนามแห่งนี้เมื่อซีซั่นก่อนอย่างไรก็ดีสาลิกาดงซึ่งไร้กองหน้าอย่างอเล็กซานเดอร์อีซักที่เจ็บขาหนีบรวมทั้งสเวนบอสมันและเจคอบเมอร์ฟี่ที่เจ็บเข่าขณะเดียวกันนะครับในเกมนี้เอ็ดดี้ฮาวมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้ลองสตาฟในเกมที่เขาลงเล่นให้กับทีมครบ 150 นัดพอดีเนื่องจากจามาเลสเซลถูกจับให้นั่งสำรองในเกมนี้ 3 สถานการณ์สร้างวีรบุรุษบ่อยครั้งนะครับที่สถานการณ์ในเกมลูกหนังไม่ได้เป็นไปตามที่แผนอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองก็เช่นเดียวกันที่ไม่คิดว่าทาร์เก็ตจะล้มเจ็บตั้งแต่เริ่มต้นเขี่ยบอลได้ไม่นานและเล่นต่อไม่ไหวนะครับต้องเดินออกจากสนามให้กับมิเกลอาเมรอนลงบูแทนและในที่สุดนะครับอาเมรอนก็กลายเป็นตัวแสบของแมนยูไนเต็ดกับการยิงประตูให้กับทีมเยือนบุกมานำ1-0 ซึ่งช่วยให้เกมของสาลิกาดงแลดูมั่นคงขึ้นมาทันตาตรงกันข้ามนะครับปีศาจแดงนอกจากจะทำเกมลุกไม่ดีแล้วยังต้องพะวงว่าจะเสียประตูเพิ่มด้วยซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่อลูอิสฮอล์ตะบันอย่างงามนะครับพาทีมสาลิกาดงบุกมานำห่าง2-0 ใน 45 นาทีแรกอันที่จริงสถิติในครึ่งแรกแมนยูไนเต็ดไม่ได้ด้อยกว่านิวคาสเซิลเลยนะครับแต่ผลงานในสนามต่างหากที่สะท้อนผลลัพธ์แม้ทีมของเอริกเทนฮากจะครองบอลได้เท่ากับคู่แข่งคือ 50% และส่องยิงได้เท่ากัน 5 ครั้งนะครับโดยเดอะแม็กพายส่งบอลเข้ากรอบได้มากกว่า3-2 ครั้งและเป็นประตูถึง 2 ลูกนะครับส่วนปีศาจแดงไม่สามารถทำประตูได้เลยซึ่งความเฉียบคมนั้นต่างกันอย่างเห็นได้ชัด 4 เปลี่ยนตัวไม่ช่วยอะไร ครึ่งหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลี่ยงไม่ได้นะครับที่ต้องเปลี่ยนตัวสำรองลงสนามแบบเต็มพิกัดแต่แทนที่จะทำให้ทีมผลงานกระเตื้องขึ้นกลับกลายเป็นว่าพวกเขามาเสียประตูเพิ่มอีกนะครับจากความสามารถเฉพาะตัวที่น่าฮือฮาของโจวิลล็อกทำไปทำมาปัญหาที่เอริกเทนฮากแก้ไม่ตกปรับปรุงให้นักเตะไม่ได้เลยคือเกมรุกที่ไม่มีมิติไม่มีความหลากหลายจนเป็นเรื่องที่ยากนะครับที่จะฝ่าเข้ากรอบเขตโทษฝ่ายตรงข้ามไปเช็คบินได้และมีแต่การรอเสียประตูในเมื่อเกมจู่โจมไม่มีพิษสงให้กับทีมคู่แข่งได้ผวานะครับรวมแล้วหลังจบเกม 90 นาทีปีศาจแดงทำได้แค่การครองบอลที่ดีกว่านิวคาสเซิลมากขึ้นเป็น 62% และได้ยิงถึง 13 ครั้งนะครับแต่เข้ากรอบเพียง 2 ครั้งเท่านั้นขณะที่เดอะแม็กพายได้ยิง 10 ครั้งและเข้ากรอบ 5 ครั้งเป็นประตูได้ถึง 3 ลูกอย่างไรก็ดีนะครับถึงตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้เป็นเกมที่ 8 แล้วจาก 15 เกมแถมเสียประตูมากกว่ายิงประตูได้ด้วยซ้ำซึ่งเป็นเรื่องที่ทีมจากโอลด์แทฟฟอร์ดจำเป็นต้องแก้ไขโดยด่วนสำหรับผลงานเลวร้ายในครั้งนี้ครั้งสุดท้ายที่เกิดกับปีศาจแดงเป็นปีที่ 1972 นะครับซึ่งย้อนกลับไป 52 ปีเลยนะครับและในตอนนั้นส่งผลให้กุนซือแฟรงค์โอฟาเรลโดนไล่ออกไปแต่มันจะเกิดขึ้นกับเอริกเทนฮากหรือไม่ต้องรอดูกันเลยนะครับ 5 ไม่โดนไล่ก็ใกล้เคียงเชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลังแพ้ให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแบบดูไม่จืดอัตราต่อรองที่เอริกเทนฮากจะโดนปลดน่าจะมีการลดราคาจ่ายตามระเบียบเนื่องจากไม่เพียงกุนซือชาวดัตช์จะคุมทีมแพ้อย่างน่าอับอายเท่านั้นแต่ฟอร์มของเรดเดวิลนับตั้งแต่เปิดซีซั่นไม่ต่างอะไรจากทีมเก็บต่ำอีกด้วยแน่นอนนะครับว่าขาเก้าอี้ของเอริกเทนฮากน่าจะเริ่มสั่นแล้วก็ต้องรอดูว่าบอร์ดบริหารของโอลด์แทฟฟอร์ดจะไว้ใจเขาไปได้อีกนานแค่ไหนแต่สำหรับแฟนบอลปีศาจแดงเชื่อได้เลยนะครับว่าหมดศรัทธาในตัวของกุนซือสกินเฮดแล้วอย่างแน่นอนเนื่องจากเขาคุมทีมเล่นได้แบบไม่มีทรงเอาซะเลยหลังแพ้ต่อสาริกาดงแม้แมนยูไนเต็ดจะมีเกมที่ไม่ถึงกับโหดจนเกินไปรออยู่ให้เอริกเทนฮากได้หายใจหายคอได้บ้างแต่มันก็น่าเป็นห่วงสำหรับอดีตกุนซืออาแจกไม่น้อยนะครับเนื่องจากส่วนใหญ่แมนยูไนเต็ดจะต้องออกไปเล่นนอกบ้านทั้งเกมบุกไปเยือนฟูแล่มในสุดสัปดาห์นี้ก่อนจะออกไปฟัดกับโคเปนเฮเกนในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะอย่างที่รู้กันนะครับเวลาออกไปเล่นนอกบ้านปีศาจแดงจะทำผลงานได้ไม่ดีนะและจะกลับมาเปิดบ้านปะทะลูตันทาวก่อนบุกไปเยือนเอเวอร์ตันซึ่งถึงช่วงเวลานั้นหากทีมท็อฟฟี่ยังมีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องก็จะเป็นอีกเกมนะครับที่แมนยูไนเต็ดต้องเจองานยากยกเว้นแค่นัดต้อนรับทีมน้องใหม่เท่านั้นที่จะพอการันตีได้ว่าพวกเขาน่าจะเก็บ3แต้มได้สำเร็จถึงตรงนี้นะครับจึงต้องบอกได้ว่าแม้เอริกเทนฮากอาจได้คุมทีมต่อแต่เรื่องความสำเร็จอย่าไปพูดถึงให้เปลืองน้ำลายเพราะหลังจากกระเด็นตกรอบฟุตบอลคาราบาวคัพแล้วอาจฝ่าด่านทีมจากเมืองโคนมไม่สำเร็จด้วยซ้ำและมีแววร่วงตกรอบแบ่งกลุ่มจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยจึงมีแนวโน้มเป็นซีซั่นที่เลวร้ายแบบสุดๆของเอริกเทนฮากซึ่งนับตั้งแต่เขาพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้สำเร็จสถิติฟ้องว่าปีศาจแดงมีเปอร์เซ็นต์คว้าชัยชนะตกลงไปจาก 93% เหลือแค่ 56% เท่านั้นนะครับและมันต้องลดกว่านี้อย่างแน่นอนเมื่อเขาแพ้ให้กับทีมสาลิกาดงในเกมล่าสุดและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 2 พฤศจิกายนขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
Let's go. If you're ready, let me know. Let me know. Let me know. If you're ready, let me know. Here we go. Let's go.